สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพอกันแล้วครับ ช่องแสงทองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับเอ็ดคลิปบรรยากาศบ้านๆนี่แหละครับเฮ็ดกินน้ำบ้านน้ำซองห้าวนี่แหละครับแล้วมื้อนี้ก็ได้บักม่วงซี่นะครับ พี่น้อง ม่วงซี่ หลายเติบครับพี่น้องมีแจวนะครับ เป็นแจวปลาแดกแซ่บๆนะครับ มีหอมนะครับ หอมอ่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็มากินก่อนนะครับ มาแซ่บๆครับ อืม อืม รายการครับพี่น้อง อืม อืม ใส่น้ำไม่ส้มไปน้ำ อืม หอม อืม กินสมยามแรงๆนะครับ อืม อืมแก้วนิ้วตุยๆเลย อืม อืม แซ่บ อืม อืม พันน้ำไม่สมใช่ไหม อื้อหือ ตัดหอมบัวเข้าไปบัดนี้ อื้อหือ แก้วนิ้วตุยๆพี่น้อง บรรยากาศที่ร่มๆนะครับ หนาว บ้านเฮา อืม อืม อื้อหือ อืม สดใสเหรอพี่น้อง อืม เบิ่งเด้อพี่น้องคำโปมๆคำนี้ อื้อหือ แซ่บ